ขอบคุณมากๆครับ เจ้านายครับ อย่าสิด่าผมหลายเด้อครับ อีหลีแล้วผมก็ยอมรับ ว่าผมมันอาภัพความรู้ ปริญญาก็บ่มีน้ำเพิ่น ถึงเป็นแค่แรงงาน ค่าแรงหลักร้อยต่อวัน
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับไฟวิ่งตามเสียงนะครับ ชุดนี้จะส่งลูกค้านะครับ อันนี้คือชุดหกแท่งนะครับ ไฟแล่นตามเสียงพี่น้อง นะครับ ตอนนี้คือ test นะครับ ทดสอบก่อนส่งลูกค้านะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดหกแท่งนะครับ มันจะมีชุดสองแท่ง ชุดสี่แท่ง ชุดหกแท่ง ชุดแปดแท่งนะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ อันนี้เรามา test มาทดสอบให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับมื้อนี้สิพาเบิ่งตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ จะพาดูตั้งแต่การต่อสายเลยนะครับ ว่าเราจะต่อยังไงนะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไว้สักวันนะครับ ตอนนี้จะปิดก่อนนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ได้จะมีอะไรบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง control นะครับ เป็นกล่อง control นะครับ กล่อง control กล่องควบคุมนะครับ อาจจะมีฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน หรือว่าปุ่มควบคุมโหมดต่างๆนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิอธิบาย คร่าวๆอีกทีนึงนะครับ ด้านหลังนะครับ อย่างเช่นนะครับ ข้างหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม ปรับเสียงนะครับ ปุ่มปรับเสียงช้าเร็ว ปุ่มปรับเสียงเข้านะครับ แล้วก็ มันคือบอโฟกัส อันนี้เป็นหมองเปลี่ยนสีหยดน้ำเปลี่ยนสีบอร์ดสีบาร์นะครับ แล้วก็เป็นโหมดนะครับ กดเปลี่ยนโหมดนะครับ ตัวนี้เป็นปรับความเร็วนะครับ ปรับความเร็ว เดี๋ยวผมสิพามาอธิบายฟังอีกทีนึงนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหลังนะครับ ตัวนี้คือ ช่องเสียบเสียงเข้านะครับ เอาเสียงมาจากตู้ลำโพงนะครับ เอาเสียงมาจากตู้ลำโพงมาเข้าช่องนี้นะครับบวกเข้านี้ลบเข้านี้นะครับ ตัวนี้ต่อออกไปหาแท่งไฟนะครับ ต่อออกไปหาแท่งไฟนะครับ ผมจะทำเป็นสายไปให้แล้วนะครับ สามเส้นนะครับ เอาเวลาไป ประกอบนะครับ ผมจะต่อสายใส่กับ connector นี้ไว้นะครับ ถึงก็คือเสียบไอตัว connector เข้าไปได้เลยนะครับ นะครับ ที่ถอดเข้าถอดออกนะครับนี่ครับ สามารถถอดเสียบได้นะครับ ส่วนช่องนี้นะครับเป็นไฟ เป็นไฟจากอะแดปเตอร์นะครับไฟสิบสองโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์เข้าทางนี้กาวเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็ส่วนทางออกไปหาแทงไฟนะครับ จะมีผมจะทำเป็นสายไว้ให้นะครับ มันจะเป็นสายยาว นะครับสายยาวแบบนี้นะครับ ซึ่งสีพ่วง จากตัวกล้องนะครับไปหาแทงไฟนะครับ นะครับลักษณะการใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะทำเป็นสายไว้ให้เลยนะครับ อ่าถอดได้นะครับ เวลาเก็บนะครับ ให้เก็บไปกับสายบ่ต้องบ่ต้องแกะสายออกนะครับให้ ให้ให้ ให้ถอดตัว connector ออกไปเลยนะครับ ใส่ก็ใส่แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวนะครับ สายยาวนะครับ จะเดินทางมาถึงแท่งไฟนะครับ นี่ครับสายยาวที่มาจากกล่องนะครับ สายนี้นะครับ ให้มาเสียบเข้าแท่งไฟ อ่าปกติไฟจะไม่ไม่ไม่ตั้งแบบนี้นะครับนี่คือผมตั้งกลับหัว อันนี้คือการตั้งแบบกลับหัวนะครับ ปกติ ปกติด้านนี้จะเป็นด้านล่างนะ เวลาไปใส่งานตรงนี้สิเป็นด้านล่างนะครับ ด้านด้านนี้จะเป็นด้านหัวนะครับตอนตอนนี้ผมตั้งกลับหัวนะครับ ตั้งกลับหัวเพื่อให้มันเบิ่งง่ายๆนะครับ ไฟมาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมีสายพ่วงให้นะครับ สายพ่วง สายพ่วงแบบนี้นะครับ เส้นละสองเมตรนะครับ เอาไว้พ่วง จากแท่งนี้มาแท่งนี้แล้วก็พ่วงต่อไปนะครับ พ่วงกันต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผม สิเอาแท่งใดเป็นแท่งแรกก็ได้เอาแท่งนี้เป็นแท่งแรก หรือว่าเอาแท่งนี้เป็นแท่งแรกก็ได้นะครับอันนี้ตามใจลูกค้าเลยนะครับ ตามหน้างานนะครับหน้างานเฮาอยู่ลักษณะแบบใดก็ใส่ได้เลย นะครับผม หลังจากที่เฮาต่อเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จอ่าเส้นต่อไปมาดูนะครับ เส้นนี้เป็น เส้นไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ เบิ่งมันเสียสิคุกคักแน่หน่อยถือกล่องเองผู้เดียวนะครับ ตัวนี้เป็นไฟจากอะแดปเตอร์ก็ถอดไอ้ connector นี้ออกมาได้เลยนะครับ อะแดปเตอร์ก็มาเสียบปลั๊กธรรมดานี่แหละครับ เสียบปลั๊ก เอาตัวนี้จะแถมไปกับกล่องไฟนะครับ มาเสียบไฟเข้าได้เลย ส่วนฝั่งนี้ เป็นเสียงเข้าก็คือจากตู้ลำโพง เอาตู้ลำโพงก็เอาสายบวกสายลบมาเข้าเลยนะครับ ส่วนมากนะครับตัวนี้ลูกค้าจะ นำสายที่มีอยู่มาใช้ได้เลยนะครับ หรือ ถ้าจะสั่งไปจากทางร้านเลยก็มีนะครับ ถ้าสั่งไปจากทางร้านเฮ้าเฮ้าก็มีให้นะครับระบุมาเลยว่าจะเอากี่เมตรนะครับ จะเอากี่เมตร หรือว่าลูกค้าจะไปหาใส่เองนะครับเป็นสายไฟสายลำโพงธรรมดานี่แหละครับ นี่ครับผมต่อตอนนี้ผมต่อจากหลังตู้ลำโพงนะครับ Speakon ฝั่งนี้เป็น Speakon นะครับ แล้วมันใส่กลับด้านนิดนึงนะครับ เสียบเข้าไปกับตู้ลำโพงเบสนะครับเอาเป็นตู้ลำโพงเบส แต่ตอนนี้ผม test กับตู้บลูทูธนะครับ test กับตู้บลูทูธ วิธีการใช้งานนะครับ ถ้าเราเสียบครบ แต่เราเสียบครบแบบนี้แล้วนะครับ เราก็เสียบปลั๊กไฟได้เลยนะครับ นั่นแหละ ผมเสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ กล่องเขาจะทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวสิยกขึ้นมาให้เบิ้ง นี่คือกล่องทำงานแล้วนะครับ นี่คือการวิ่ง standby มันสิแล่น standby ของเขาไปนะครับ อ่าเวลาถ้าถ้าเราอยากเปลี่ยนให้มากดตรงคำว่าโหมดนี่นะครับ กล่องบ่ยอมโฟกัสนะครับ นะครับ ตรงคำว่าโหมดถ้าเรากดนะครับ รูปแบบการแล่นนะครับ เขาก็สิเปลี่ยนไปนำนะครับเรากดหาเลยครับเราต้องการแบบใดนะครับ อ่ามันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเรากดกดดูไปเรื่อยๆ อ่าตัวนี้คือปรับปรับช้าเร็วนะครับ ในการวิ่งนะครับเขาหมุนขึ้นมันก็สิแล่นเร็วนะครับ เขาหมุนลงมันก็สิแล่นช้านะครับตาม ตามเราชอบนะครับเฮามักซื้อใดเฮาก็ ปรับไว้ประมาณนั้นนะครับ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมด มีเยอะนะครับมีเยอะนะครับ มีเหรียญหลากหลายนะครับ สมมุติว่านะครับ เราชอบที่โหมดนี้แต่เราไม่ชอบสีนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ กดเปลี่ยนสีได้นะครับ นะครับ กดเปลี่ยนสี ครับ นะครับ กดเปลี่ยนโหมดครับ เปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อ่ามันสิมีโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดปิดแสงนะครับ กดไปเรื่อยๆครับมันมันมันจะเจอโปรแกรมหนึ่งคือเป็นโปรแกรมปิดแสง เอาไว้ถ่าแล่นตามไฟวิ่งเอาไว้ถ่าแล่นตามเสียงอย่างเดียวนะครับหรือ เราเล่นโหมดที่มันมีไฟวิ่งมันก็สามารถวิ่งตามเสียงได้นะครับ เดี๋ยวผมสิแชร์ไว้ อันนี้จะปรับให้ช้าลง ทีนี้ผมจะปล่อยเสียงเข้ามาเลยนะครับ เนอะ
เพื่อเข้าป่าป่าดงบืนไปตามใจประสงค์จะก่อตั้งตกสูง ใจ
กรณีเปิดเสียงเข้ามานะครับ
ประสงค์ตามได้หมายมัน
แต่ไฟยังไม่วิ่งนะครับแสดงว่า มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับตัวปรับตัวแรกนี่ครับมันเขียนว่า ปรับเสียงเข้านะครับ ถ้ามันยังไม่วิ่งให้เราหมุนตัวนี้ขึ้นนะครับ
ต่อแขนหากว่าเป็นสายแน่นให้พ่อดอกหักดังใจมุ่ง อย่าเด้อฟ้า
แล้วสมมติว่าถ้าเป็น power นะครับเป็นตู้เบสกลางแจ้ง power เสียงมันแรงนะครับ มันเข้ามาแรงเสียงมันเข้ามาแห้งเข้ากับปรับลงครับ แต่ตัวนี้มันตัวที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้มันเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับเป็นตู้ลำโพงบลูทูธเสียงมันจะเบา ผมก็เลยต้องได้เร่งเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้ง power ตัวแรงๆนะครับ เราต่อมาจากก้นลำโพงเลยนะครับไอ้สายที่เข้ามานี่ต่อมาจากตู้ลำโพงแต่ว่าเบิ่งบวกเบิ่งลบดีๆนะครับ เฮากับบ่ต้องปรับแห้งครับเฮาหมุนลองเบิ่งครับหมุนเบิ่ง ให้มันให้ไฟมันวิ่งขึ้นแตะหลอดสุดท้ายแค่นั้นพอนะครับอย่าให้มันค้างตลอดนะครับขัดขามันค้างสูงตลอด แบบไฟแซบ่ลงเทื่อบอแลนขึ้นแลนลงขึ้นแลนแลนขึ้นตลอดนี่ระวังมันสิพังได้นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เจอประจำนะครับลูกค้า พลาดเป็นประจำเลยนะครับคือเอาไอ้ไฟกับสายลำโพงสลับที่กันนะครับ ก่อนจะเสียบให้ดูดีๆนะครับ สิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์คือไฟเข้านะครับตรงนี้นะครับ แต่ละมันคือพอโฟกัสนี่สิบสองโวลต์คือไฟเข้าอันนี้คือเสียงเขานะครับอย่าเอาสองตัวนี่สลับกันเด็ดขาดนะครับพังนะครับกันแบบนี้พังแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมสิเทสแบบ มีเพลงให้ดูนะครับ
อยากแลกให้หวัง ได้บ่ เห็นว่าเป็นคราบงอที่ถอดรูปบ่ได้ สิโดบกราบเอาขึ้นเจ้านำสอดหัวใจถึงแม้นหัวเสียงลา ยังหอบใจมาขอเจ้า สิจบมองนี้หรือไปต่อเรื่องของเฮาก็สุดแต่เจ้า สิเมตตา
แล้วนะครับสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ กดโหมดของเก่านี่แหละครับคันเราอยากให้เปลี่ยนรูปแบบการแลนนะครับกดที่เดิมกดโหมด เปลี่ยนสีเปลี่ยนหลอดประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนสีหยดน้ำเปลี่ยนสี บาร์ไฟบาร์ข้างหลังนะครับไฟพื้นหลังไฟหยดน้ำเปลี่ยนโหมดการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยเพลงมาแล้วผมจะเปลี่ยนโหมดการเล่นให้เบิ่งนะครับ เอา
ขอบคุณที่ ปีกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เงาะมือนี้ครับผมหลายผู้หลายคนขอบ
เพลง
ครับ อีหลีแล้วผม ประสาลูกจ้างกระจอกกระจอกครับนายความโบเก่งกระทบงานผมเข้าใจ คำว่าไล่ออกก็อย่าสิเว้าดูลายอีหลีครับนายได้ฟังแล้วผมมันโกน ดัน เสาหลักมา ถึงเป็นแค่แรงงาน
อ่ะนะครับเพลงมาแล้ว กดโหมดเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะครับ
ค่าแรงหลักร้อยต่อวัน แต่มันคือความฝันของครอบครัว ผมยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่า เพื่อกลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้มหัว
กด
เพราะรอยยิ้มของคนในครอบครัว
กดเปลี่ยน
คือค่าตัวที่แพงที่สุด
กดเปลี่ยน
ขอบคุณหลายๆครับ
กดเปลี่ยนครับ
เจ็บแห้งคักใจคนถูกยามมันเขียดแห้งคัก แต่คิดพอนาคนที่เฮาหัก ผมก็ต้องระวังคำพูด อาจบางครั้งที่อยากได้ความเข้าใจ ยามใด ที่มันสุดสุด อย่าถือสาถ้าบางคำพู
กดเปลี่ยนอีกนะครับ
ด
กดเปลี่ยนนะครับ
ฟังบ่มวนหูเจ้านายปานใด
กดเปลี่ยนอีก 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 ไปเรื่อยนะครับ แล้วแต่สิมักรูปแบบใดนะครับ
หนึ่งงานเพลงมอบให้เป็นเพลงขวัญใจคนใช้แรงงานทุกๆท่านครับในยุค
วิ่งสลับขึ้นสลับลงได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เวลาใช้งานนะครับ
เออ
ตอนนี้คือผมตั้งกับหัวนะครับ เวลาใส่งานอีหลีก็คือเอาตรงที่มีแจ็คเสียบลงข้างล่างนะครับ
ขวัญใจคนใช้แรงงานในยุคดิจิตอลครับพี่น้องครับ
กดอีกครับ
ฝากตอนพี่ตอนน้องสุขคนเด้อครับผม
กดครับ
ผู้ใดบ่อาบน้ำ
กดครับ
ห่วยหลายปานนี้ผู้ใดสิหูน้ำบ่ติ <laughs> ขอบคุณมากๆครับ
กดครับ
อาสิเฮ็ดหยังไปบ่ถึกใจหลายอย่าง
พอเวลาบ่มีเสียงกระแทกเข้ามาถึงจุดที่เราตั้งไว้นะครับ
ประสาลูกจ้างกระจอกกระจอกครับนาย
มันก็จะวิ่ง standby ของมันไปเรื่อยๆนะครับ
ความบ่เก่งกระทบงานผมเข้าใจ
ประมาณนี้นะครับการใช้งานนะครับผม
คำว่าไล่ออกก็อย่าสิเว้าดูหลายอีหลีครับนาย ใจ ผมมันโคตร ดัน ถึงเป็นแค่แรงงานของนายแต่ผมคือหัวใจของบ้านค่าแรงหลักร้อยต่อวัน แต่มันคือความฝันของครอบครัวผมยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่า เพื่อกลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้มหั
ตอนนี้คือผมเปลี่ยนสีนะครับกดเปลี่ยนสีใน
ว เพราะรอยยิ้ม
ผม
ของครอบครั
เลือก เลือกที่สิเล่นสเต็ปนี้นะครับ
ว คือค่าแรงที่แพงที่สุด
แต่ว่าเปลี่ยนสี
เพื่อรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัว ผมยอมทุ่มสุดตัว เพราะเป็นเสาหลักของบ้าน เข้าใจผมนะครับนาย
ก็จะก็สิประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้งานนะครับ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก ห้า สอง แปด เจ็ด เก้า นะครับผม หรือสิทักเข้ามาถามในเพจ ใน เฟสบุ๊ค ธนะไชย์ ซาวด์ ไลท์นะครับ หรือแอดไลน์ถ้าแอดไลน์ก็จะขึ้นตามเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ แปด นะครับ สอบถามได้นะครับ สอบมีข้อสงสัยในก็สอบถามได้นะครับผมกับการใช้งานนะครับผม สำหรับไฟวิ่งตามเสียงนะครับของ TSL นะครับผม สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ